โดนแล้วครับ โอ้บดโดนบดโดน อยู่แล้วครับ
ตะขอฮักไปหนึ่งตะขอ โอ้โหสองสองตะขอ
ปลาพวกเราก็ยังไม่สุกนะครับผม โอ้มาแล้วยี่สก แต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับทั้งบ้านใกล้แดนกรุงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะวันนี้ผมมาอยู่ที่เขื่อนกิ่วลมนะครับผมก็สวัสดีพี่น้องชาวลำปางด้วยนะคลิปนี้ขออนุญาตมาเยือนถิ่นหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราจะมาอยู่ที่นี่นะฮะสองคืนสามวันนะครับผมวันนี้ผมก็มากับน้องขอนครับ
ปอนด์ครับ
อ๋อน้องปอนนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปตีปลากันเลยนะครับผมเนาะหลักๆที่นี่ก็จะมีปลาชะโดกระสูบปลาช่อนนั่นแหละนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวไปลุ้นกัน โอเคครับผมวันนี้อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับผมเป็นรอกอาบูนะครับผม Revo สี่นะ เอส ที เอ็กซ์ นะครับรอบ เจ็ดจุดสาม นะครับผมคันก็เป็นคันของอาบูนะครับผมอ่าเวทอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับผมสายก็เป็นสาย พี อี สองจุดห้า ของจินดามณีนะครับผมเหนียวมากเหยื่อวันนี้ก็เป็นตีนเตะเนาะเดี๋ยวลองหาปลาชะโดกันก่อนนะครับก็ไปลุยเลยนะครับผมดูว่าช่วงเวลาที่เราอยู่ที่นี่เราจะเจออะไรบ้าง
Used to be the one I talk to when I'm sad.
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กลางเขื่อนนะครับผมบรรยากาศนะประมาณนี้เลยสุดยอดนะนี่ก็มาเจอกับน้องไกด์นะครับผม
สวัสดีครับผม เป็นคนเรียบร้อยนะครับ
ครับ
I love you
มาร้อยก็ฝากเรียบ
baby <laughs>
<laughs>
มาทั้งร้อยก็ฝากเรียบครับ
อืมสุดยอดนะครับ
อันนั้นแน่คันครับคัน
คันคันอะไรฮะ
คัน คันไม้คันมือฮะ
อืม
ชื่อว่าคันนะครับ
อะไรครับ
คันจัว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 
เฮ้ย
โอ้
ตายแล้วครับ
อยากได้ครับอยากได้
แยกได้โอเคตอนนี้เราก็มาถึงอีกหมายหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลองลุ้นดูนะครับเดี๋ยวเช้านี้ผมจะตามหาปลากระสูบกันแล้วกันนะครับผม Let's go
เรียบร้อย
ดูแล้วครับ อ๋อโอ้ย กระสูบน้อยฮะ <laughs> แตกแล้วฮะเป็นกระสูบน้อยนะ โอเคโดนโดนชาร์จไปหลายทีเหมือนกันครับท่านผู้ชม กิน sinking นะฮะนี่นะฮะ sinking นะกระสูบเล็กแกปล่อยไปนะไม่พอกินนะ เล็กเกิน โอ้บโดนมาโดน อยู่แล้วครับ
ตัวใหญ่
อือ
ตักมีไงหนู มีครับ
โอ้หลุด
เอา
เจ็ดเค ไซส์ใหญ่ตัว
พอมันพอมันครบอะ
โดนแล้วครับ เอาจนโดน
ใช่นี่เก็บเนาะ
เออ
จะทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำ
ปล่อยอัตโนมัติลงไปแล้ว อันเหรอเอ้ยอยู่แล้วครับอยู่แล้วน้องปอนมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โยนอะไรหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วครับผม เอ้ยปิดไกด์ด้วย นี่ แตกแล้วครับเป็นไงครับ
แต่ครับ สุดยอดครับ
กำลังถามหามาได้มาเลยนะ นี่หล่อเลยครับผม
ใกล้เบอร์อย่างเบอร์หนึ่งนี่ไง
โอ้แล้วครับโอ้
สายใหญ่
โอ้
รุด
รุด
โอ้ตัวใหญ่
เออ เออเฮ้ยคอหัก
ฮะ
ตะขอหักไปหนึ่งตะขอโอ้โหสองสองตะขอหัวท้ายฮะหักไปเลย
ลองไว้กัน
ไซส์ใหญ่เนาะ
ครับ
เช่เช่ เมื่อกี้นะฮะเหยื่อผมตกลงน้ำไปนะมันกระโดดหนีตุ้มนะครับเดี๋ยวน้องปอนจะลงไปสำรวจด้านล่างนะท่านผู้ชม
แสนเอง
เดี๋ยวผมจะเอาโกโปรไปให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะก็เป็นอาวุธประจำกายนะครับผม นี่นะครับได้มาแล้วนะครับผมสุดยอด ทำมาแต่กราฟครับไอ้ยาสุดยอดฝีมือนะครับผมต้องช่องปอนจากช่องติ๊กนายนะครับ
ซิกทูครับ
นะซิกถั่วเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งเย้ หืมหมอช้างเหยียบเนาะยอดนะครับผมสวยๆเก็บครับเนื้ออร่อยนะบอกเลยหืมสุดยอดนะฮะคือผมก็ตื่นเต้นมากนะผมก็อยากเห็นในน้ำใต้น้ำเหมือนกันนะครับผมว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงเนาะท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นก่อนผมแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับผม มาแล้วครับผม เย้ เฮ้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  ปลากระจุบ ตึดึง สายสวยครับผมเฮ้ นี่นะครับสายสวยสายนี้เราจะเก็บไปกินกันนะครับผมไป จะส่งน้องปอนลงไปสำรวจใต้น้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม หมายแถวนี้ตื้นดีนะครับแล้วก็กระสูบเยอะมากนะครับผมโอเค ลุย มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ หมอตะกัดได้สวยครับมันเนื้อมันมากนะครับผมได้กินแล้วเย็นนี้ โอ้โหตอนนี้นะฮะน้องปอนได้ปลากดใหญ่นะครับผมเฮ้ย หวานเจี๊ยบอะค่ะ อ่าเสื้อ กดใหญ่ครับผมสุดยอดไงบ้างครับผม
เหนื่อยครับ
ชวนกินเหล้าอยู่แล้วครับผมตอนนี้เที่ยงครึ่งนะ
อะไรครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ
เมนู
คือถ้าใครอยู่ภาคเหนือเนี่ย น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เคยกินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าภาคอื่นเขาจะมีกันหรือเปล่านะ นี่ครับ
นั่นก็คือ
นี่ครับผม นี่ เย็นๆชื่นใจครับ
ไป
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำขาวนะครับ เขากินช่วงเมษาของทุกปีอ่ะนะครับ ถูกมาก อันนี้ขวดละยี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้ากินเยอะเนี่ยเรียบร้อยทุกรายครับผม
ครึ่งขวด
หวานๆครับหวานๆ
โอเคตอนนี้พวกเราก็มาพักกันในที่ร่มนะตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะกินมื้อกลางวันกันนะครับผมหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอย่าอิจฉานะสำหรับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ผมอยากฮ้องเพลงอันนั้นเลยอะ สปายวันสปายวัน และนี่ก็เป็นเมนูสุดชิลของผมนะครับมาม่าเดือดโบ๊ะโบ๊ะฮะแล้วก็แคบหมา
แคบหมู
โอเคแสดงว่าไปด้วยกันได้ <laughs> ใส่ลงไปตามที่เราถนัดช้อนก็มีอะไรนะนี่นะฮะขยะเราจะไม่ทิ้งลงแม่น้ำไปนะครับเราจะขนกลับไปให้หมดฝากถึงเพื่อนๆนักตกปลานะครับผมไปที่ไหนก็รักษาความสะอาดด้วยนะครับโอเคครับผม มั่วนี่นะครับผมคือไม่จำเป็นต้องเป็นเมนูที่เลิศหรูนะเป็นมาม่าที่อร่อยที่สุดในชีวิตผมเลยกินที่ไหนไม่อร่อยเท่ากินที่เขื่อนนะครับกินที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีเมียนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมแหลม โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นช่วงช่วงบ่ายเนาะเราจะมาตามหาปลาชะโดกันนะครับผมก็ที่นี่ก็เป็นต้นน้ำนะประมาณนี้โอเคไปตามหาปลาชะโดกันครับ โอ้หลุด มันมุยใส่ตลอดเลย มาแล้วครับ โอ้โหไฟขามันเหรอ มองเห็นไฟในบ้องกัญชา เฮ้เฮ้ใจถึงมากเป็นกระสูบขีดนะครับผมเห็นนะ กระสูบขีด <laughs> ปล่อยไป เอ้ย รอ ที่โดนฝาห่างผมครับ อยู่ไหมครับ แล้วแล้วก็มีกระสูบน้อยนะครับเข้ามาหลงกล popper นะฮะ ป๊อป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 ตุ้มนะครับผมเป็นกระสูบน้อยนะวันนี้เจอแต่กระสูบไซส์เล็กๆนะ ไซส์ใหญ่ก็ ไม่ได้ตัวนะปล่อยไปครับมันเล็กเกินไม่พอกินนะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมน้องๆเขาก็เล่นน้ำกันนะสนุกน่าดูนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำนะครับผมไปเล่นน้ำด้วยกันไป
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the
ผมว่าเรื่องนี้นะมันโคตรฟินเลยนะครับผมนั่งจิบอะไรเย็นๆแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกบนเรือโคตรชิลอ่ะนะครับผมผมหวังว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมจะมีความสุขไปพร้อมกับผมนะครับผมขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะผมรักทุกคนนะครับผมขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดนะครับผมแล้วก็ปีนี้นะผมมีเป้าหมาย สองแสน subscribe นะครับผมก็มาเดินทางไปด้วยกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวโปรแกรมต่อไปพวกเราก็จะไปทำอาหารกันนะครับตอนนี้เราก็ตั้งแคมป์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่นี่หนึ่งหนึ่งสองนะครับผม ฟินจึงเบยเมนูอะไรครับเชฟวันนี้
ต้มแซ่บกระดูกหมูครับผม
ไอ้ยาดูนะครับผม เชฟไก่นะแล้วนี่ก็เป็นเมนูกระสูบลมควันนะท่านผู้ชมจ้าโบะแล้วก็ต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับผม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมผมก็นอนอยู่บนไม้ไผ่นะท่านผู้ชมกลางน้ำนะฮะหลังผมก็เปียกนิดนึงนะฮะ <laughs> โคตรฟินเลยนะครับผมผมดีใจมากนะที่ผมได้มาพักผ่อนที่นี่นะครับในคืนนี้ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับผมวันนี้เราก็ผ่านอะไรมากันเยอะแยะมากมายนะครับผมก็วันนี้เราไม่ได้ปลาชะโดเลยนะโดนกัดเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้อะนะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะถือว่าวันนี้ก็มีความสุขมากเลยที่ได้ออกมาหนีเมียหนีโควิดนะครับผมเมียผมสองคนที่บ้านคงคิดถึงผมแย่เลยนะฮะปลาพวกเราก็ยังไม่สุกนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้อาหารพวกเรานะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้มส้มกระดูกหมูนะท่านผู้ชมขออนุญาตชิมนะครับผม หืมรสชาติอร่อยมากครับผม หืม ชื่นใจนะครับผมหลังจากเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันนะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นปลากระสูบของเราไกด์นะครับผมขั้นเทพฮะขั้นเทพแดดเดียวผ่านไฟนะครับผมอย่าเรียกว่าย่างเลยนะฮะเรียกว่าผ่านไฟครับเดี๋ยวผมจะลองเอาผ่านปากผมดูแล้วกันนะครับ อืม
นี่
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ อืม หวานเจี๊ยบครับผมสุดยอดขอบคุณบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนร่วมทางทุกคนนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมบรรยากาศโคตรดีนะฮะผมเมื่อคืนก็อากาศนะก่อนนอนเนี่ยร้อนมากนะครับผมแต่ตอนเช้านี่คือแม่งเย็นชิบหายเลยนะครับผมนอนดีมากนะครับผมก็เช้านี้ก็ผมก็ตื่นมาเป็นคนแรกนะครับผมแล้วก็มาตีปลาเลยยังไม่ได้ล้างน้ำแปรงฟันนะที่คุณผู้ชมที่แน่คือสิวอ่ะ เห็นไหมเมื่อวานอ่ะ ปูดเม็ดโตมากนะครับผมสองเม็ด นี่ผมก็จะตีเลาะฝั่งไปเรื่อยๆนะครับผม หวังว่าจะมีตัวนะ ตีมาทั้งแถบนะครับผมไม่กัดมาไล่กัดปลาเล็กเฉย ตอนนี้ผมไล่มาประมาณสองชั่วโมงแล้วนะท่านผู้ชม แบตกล้องหลักหมดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาชมภาพโกโปรเนาะ เดี๋ยวถ้ามัน กัดยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับผมแต่แม่มันจิบบ่อยมากคือสองสามครั้งจิบหนึ่งทีเลยนะครับแม่มันนะเคี่ยวจริงๆครับแต่แม่ก็ จิบตลอด นั่นนะจิบอีกแล้ว เหี้ยตกสะดุ้งหมด แม่งเอ้ยปลากระ ปลากระสูบพุ่งมากัดเฉยเลยตีคอกอยู่เย็ดแม่ นี่ฮะ โอ้ตกใจหมดนึกว่าโดนคอกแล้วนะครับผม เจอคันยี่สิบสามสิบอบูนะครับปิวเลยตัวนี้โอเคเดี๋ยวตามคอกกันต่อครับผมคือตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแม่มันจิบแบบหนักมากจิบทุกครั้งจิบทีๆเลยนะ แต่มันไม่ยอมกัดนะน่าจะโดนมาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆคือมันเหลือแค่ตัวเดียวนะตัวใหญ่นะครับผมน่าจะเป็นตัวตัวตัวเมียแหละนะครับโหมันขึ้นจิบตลอดฮะแต่มันไม่กัดเลยน่าจะโดนมาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ตั้งแต่ตีมาคือเหมือนผมโดนตบไปแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็ไม่กัดเลยแต่น่าจะแบบโกรธน่าดูอะขึ้นตลอดเลย เมื่อกี้ตกใจหมดนึกว่าโดนแล้วที่ไหนได้นะฮะกระสูบมันไปล้อมกินลูกปลาชะโดเนาะ นั่นจิบข้างลูกอีกแล้วครับ เฮ้ย เริ่มท้อแล้วนะสองชั่วโมงแล้วนะเว้ย สามชั่วโมงแล้วมั้งไม่รู้ โอเคครับผมตอนนี้ก็ขึ้นฝั่งมาแล้วนะคือลมมันมาแล้วผมก็ เฮ้ย ยอมแพ้มันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะเก็บของนะครับผมทั้งหมดแล้วก็จะออกจากที่นี่ไปนะครับผมเราจะไม่ทิ้งอะไรไว้ที่นี่เลยนะครับขยะต่างๆเราจะเก็บไปให้หมดนะครับผมเราจะทิ้งไว้แต่ความทรงจำนะไว้บนเกาะนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเก็บของกันนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับทริปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม พี เอ ดี Fishing นะครับผมเพื่อรับชมคลิปเร็วใหม่ก็ฝากช่องของน้องๆด้วยนะครับผม ซิกทู นะฮะช่องที่ทำเกี่ยวกับพวกกามนโลกอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ฝากช่องน้องไกด์ด้วยนะครับผมรู้สึกใจหายทุกครั้งนะครับผมที่ต้องจากท่านผู้ชมไปแต่ก็นั่นแหละเจอกันทริปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
ในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย